โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่กับช่องเท่ห์ไบค์เกอร์ Racing นะครับ คือวันนี้เดี๋ยวมาผ่าเครื่องเจ้า JR กันเนาะเพราะว่า ไอสาเหตุที่ต้องผ่าครั้งแรกผมบอกว่าจะเก็บรายละเอียดในเรื่องของสีโครงแล้วก็เก็บ รายละเอียดเรื่องของอะไร หลายๆชิ้นนะครับ ก็ คือต้องที่ต้องทำเครื่องยนต์ก่อนอะเพราะว่าถึงแม้ว่าถึงผมจะเสร็จ ของพวกนั้นผมเอาไปทำเสร็จอย่าง arm ที่ผมบอกว่า arm มี arm มีแผงคอมีแฮนด์ที่ผมจะเอาไปชุบโครเมียมนะครับ ก็คือตรงนั้นถ้าถึงผมทำตัวนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ยัง ประกอบไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันต้องติดเครื่องยนต์ เครื่องยนต์บางรุ่นอ่ะบางทีมันไม่ได้ติดกับ arm ไงส่วนมากอ่ะ นะแต่อันนี้เป็นยามาฮ่าตัว Yamaha JR เนี่ยมันเป็น เครื่องจะประกอบเครื่องเนี่ยมันต้องจะประกอบ arm เนี่ยมันก็ต้องใส่เครื่องยนต์เข้าไปด้วยมันถึงจะประกอบได้นะครับ ประมาณนี้เนาะก็เลยต้องมาเล่นเครื่องยนต์ก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับผมจะ คือเพราะว่ามันงานมันเยอะนะครับผมก็จะทำแบบเร็วๆ เพราะว่า จริงๆแล้ว คลิปเนี้ยผมไม่ได้มา คือจริงๆแล้วคลิปของผมที่ผมลงได้ลงไปอ่ะผมไม่ได้สอนหรือว่า อวดรู้กับใครนะเพราะว่า คือผมบอกตรงๆนะว่า เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องชุดก้านชุดอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เคยผ่าเหมือนกัน นะครับ ก็มาดูว่าถ้าผมผ่าได้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ผ่าได้นะครับ ก็ผมเคยแค่ถอดเป็นลูกเป็นแหวนอย่างที่ผมได้ลงไปเป็นลูกเป็นแหวนอะไรเงี้ยช่วงบนจริงๆแล้วสองจังหวะมันไม่มีอะไรเยอะนะครับผมมันไม่ต้อง มันไม่สับสนวุ่นวายมากมายเหมือนสี่จังหวะนะครับผม สี่จังหวะมันหลายหลายอย่าง คือสองจังหวะทำง่ายนะครับผม คือทำนิดเดียวก็แรงขี้แตกแล้วว่าสี่จังหวะมันต้องแบบ คือไล่เยอะนะครับผม ก็ทำยากกว่าสองจังหวะเยอะ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ เครื่องไม้เครื่องมือก็ประมาณนี้ครับ ก็มีชุดบล็อกแล้วก็ที่สำคัญก็มี ตัวนี้ นะครับตัวนี้คือสำคัญนะครับ คือเจ้า JR คือมีตัวนี้คือจบเลย นี่ครับ เป็นตัวตอก แล้วก็ มีพวกนี่ที่ถอดจานไฟนะครับ ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยว ไปเริ่มทำกันเลยเพราะว่าผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปสอนนะครับ มันไม่ใช่คลิปสอน ถ้าอยากจะดูคลิปสอนก็อยากให้ไปดูคนที่ว่าเขาเป็นช่างหรือว่าเขามีความรู้จริงๆนะครับผมก็ไม่มีความรู้อะไรนะครับผมแค่ คนเล่นรถแล้วก็อยากจะทำ ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ก็โอกาสหน้าถ้าได้ผ่าอีกถ้าผมได้ผ่าครั้งนี้แล้วโอกาสหน้าถ้าอยากจะให้แบบว่าแนะนำอย่าใช้คำว่าสอนดีกว่าเอาไว้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะ ถอดฝั่งนี้ แข้งฝั่งนี้ แล้วก็ ถอดคันสตาร์ท ถอดจานไฟ นะครับ ออก โอเคครับผม คืออันนี้ผมจะมาบอกนะครับ นี่นะครับไอตัวที่ดูดจานไฟที่ผมไปซื้อมาไอคลิปที่ผมลงไปเมื่อวันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ ถ้าใครไม่มีนะครับมันมีหลายวิธีนะครับผม แต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะ ความระมัดระวังของคนมันมีไม่เท่ากันนะครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถ ถ้าไม่มีคนไม่มีที่ไอ้นี้นะตัวนี้คือ300-400เหมือนกันนะแล้วแต่ร้านด้วย นะครับ400กว่า300-400แล้วแต่ร้านนะครับผม นะครับ โอเค สำหรับวิธีการใช้ก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะดูดได้เดี๋ยวนะมันมีเห็นไหมมันจะมีบอกว่ายามาฮ่าคาวาซากิเวฟ110อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอก ก็ ก่อนจะ ถอดเราก็ต้องดูรถเราก่อนนะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยไม่ค่อยได้นี่ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะครับผมก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกผ่าเครื่องผมก็ไม่เคยผ่านะครับผม ถ้าผมผ่าได้ผมเชื่อว่าทุกคนก็ผ่าได้เหมือนกันนะครับ ก็อันเนี้ย มันจะเป็นเกลียวซ้าย ครับผม เกลียวซ้ายนะครับหมุนจนกว่าจะสุดอะสุดเกลียวมันอะนะครับแล้วก็เอานี่ขันกลางเข้าไป ก็สุดเหมือนกันหมุนจนกว่าจะสุด นะครับ เนี่ยผมไม่ต้องตอกเลยออกแล้ว นะครับ โอเคประมาณนี้ผมจะไม่พูดมากละผมจะมาพูดเน้นเรื่อง ตัวนี้เพราะผมไปซื้อมาคลิปที่แล้วนะครับผมอยากให้เห็นว่าทำไมถึงซื้อ โอเคครับทุกคน ก็คือคลิปนี้ มีประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า ผมได้ผ่า ได้ตอกตัวนี้น็อตพวกเนี้ย มันเป็นน็อตหัวแฉกนะครับผม บางตัวตัวดีๆผมก็จะถอดออกนะครับ ตัวที่แบบว่ามันยังไงอะ มันบานอยู่แล้วอะ ผมก็ถอดไม่ออกนะครับ หัวตอก หักไปเลย นะครับ ก็ส่วนเป็นบางตัวครับที่ไม่ออก ตัวดีๆที่ว่ามันไอ้นี่ผมก็ตอกออกหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัวหรอก เหลือแต่ว่าตัวข้างๆเนี่ย ตัวข้างในเนี่ย อย่างตัวเนี้ย มัน อันนี้ผม ก็ต้องพึ่งช่างแล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้เนาะ เพราะมันถอดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือถึงผมจะถอดได้ ผมก็ไม่ได้เอาก้านเอา อะไรไปทำตอนนี้หรอก เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของโรคระบาดนะครับผม มันก็เข้าออก จะไปไหนมาไหนผมก็ระวังตัวเองนะครับผม ก็ ผมก็เป็นห่วงตัวเองด้วยแล้วก็เป็นห่วงคนอื่นด้วยที่ใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยกันอย่างอยู่โรงงานอย่างเงี้ยไปโรงงาน ผมทำงานบริษัทนะครับผมไปทำงานโรงงานนะครับก็ อยู่โรงงานเงี้ยก็เป็นห่วงเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย ว่าถ้าเราไปติดมาหรือว่าไปอะไรมาเงี้ยเราไปนู่นไปไหนมาไหนสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยถ้าเราไปติด ไอ้โรคตัวนี้มาเงี้ย แล้วไป ทำงานไปติดเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันจะลำบาก นะครับผมก็เลยแบบ คือมันออกไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะ ก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวเองตลอด นะครับ คือคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา น็อตตัวนี้ออกแล้วก็แกะชุดเกียร์ ชุดคลัตช์ผมก็แกะออกมาแล้ว แกะชุดเกียร์ออกมาล้างนะครับเตรียม มาล้างเตรียมพร้อมไว้ที่จะเอาก้านไปอัด แล้วเอาคลัตช์ไปย้ำเพราะว่าคลัตช์เนี่ยลักษณะคลัตช์ เห็นไหม คือบูท คือมันจะมีบูทอยู่ข้างในมันจะมีลูกยางนะครับอยู่ข้างใน นะครับ ผมจะต้องเอาไปอัด ไปย้ำใหม่นะครับให้มันแน่น แล้วก็ชามตัวนี้ที่ผมถอดไม่ได้เนี่ย ที่ผมถอดช่วงถอดน็อตของ ชามออกอ่ะ ผมเอาประแจขัดไว้ตรงนี้คือหักเลยแตกเลยนะ อันนี้คือความผิดพลาดอันนี้เป็นบทเรียนนะครับผ่าเครื่องครั้งแรกแล้ว ได้บทเรียนเลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของ อะไรอีกอะ คลัตช์ก็ต้องเอาไปย้ำเอาก้านไปอัด แล้วก็ลูกส่วนลูกเนี่ยก็ต้องติดตามเป็นคลิปต่อๆไปนะครับผมไม่ได้มีเวลามากมายนะครับ ก็อย่างลงคลิปของเจ้า JR เนี่ยก็ลงอาทิตย์ละครั้ง ช่วงวันอาทิตย์เงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวเอาคลัตช์ไปย้ำ แล้วก็เอาก้านไปอัด นะครับเดี๋ยวดูว่าผมจะทำ step ไหนก้านอะไรลูกอะไรเพราะว่าก้านเนี่ยของ JR เดิมๆเนี่ย ของก้านแท้มันไม่มีแล้ว ผมก็เลย ต้องเล่นของยี่ห้ออื่น แล้วก็มาขัดชุดเกียร์ชุดคลัตช์อะไรให้มันขัดพวกเครื่องพวกอะไรเนี่ยล้างทำความสะอาดนะครับเตรียม ที่จะ ประกอบ เตรียมที่จะเอาเครื่องไปทำนะครับ เอาก้านไปอัดเนาะประมาณนี้เกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เนาะ เจ้า JR นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ